ลัคนาราศีกรกฎ
ใช่
ปีสองห้าหกห้า
ค่ะ
เป็นปีที่ดาวขยับย้ายและส่งผลกับชาวกรกฎจริงๆหนึ่งในนั้นคือดาวราหูที่สามสิบมีนาย้ายไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเล็งไปยังเรือนพันธุ
ค่ะ
เป็นปีที่ชาวกรกฎมีโอกาสจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายงาน
ใช่ค่ะ
แต่ปีหน้ากรกฎเหมือนกับจะเป็นไฟบังคับที่อาจจะต้องมีการขยับย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือบางคนคือย้ายที่ทำกินหรือบางคนคือไปทำงานหรือไปเรียนต่อต่างประเทศเลยและชาวลัคนาราศีกรกฎใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีความมั่นคงในอาชีพการงานมีความรู้สึกว่าตัวเองยังแบบว่าอืมยังหาทางตัวเองไม่ได้ยังค้นหาตัวเองอยู่ที่วัยรุ่นก็ชอบพูดอะช่วงนี้กำลังค้นหาตัวเองอยู่อะไรเงี้ยปีหกห้าจะได้งานที่เหมาะกับตัวเองปีหกห้าได้อาชีพที่เหมาะกับตัวเองแน่ๆ
อืม ค่ะ อ
เหมาะในที่นี้คือทำแล้วรุ่งเรืองทำแล้วทำนานนะครับแต่ชาวกรกฎครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรก
ื ม ค่ะ
ครึ่งปีแรกระมัดระวังเรื่องการขับรถขับรานะครับระมัดระวังผู้ใหญ่ให้โทษเพราะดาวพฤหัสยังอยู่ในมรณะอยู่เราทำงานของเราอยู่ดีๆนั่นแหละเราเกิดไปทำผิดพลาดแล้วมันไปกระทบถึงผู้ใหญ่
อา
ผู้ใหญ่เรียกมาตำหนิหรือเผลอๆจับเราย้าย
อ๋อ
ย้ายเฉยๆเลยฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องระวังเพราะว่าดาวพฤหัสยังคงอยู่ในเรือนมรณะมันยังไม่ได้ย้ายทันทีทันใด
ค่ะ
แต่เมื่อย้ายไปแล้วไปอยู่สุภาพปั๊บจากหน้ามือเป็นหลังมือคือผู้ใหญ่กลับมาหนุนในช่วงจากเมษาไปแต่ว่าเอาเป็นว่าจากครึ่งปีหลังไปขยับดีขึ้น
อืม
แต่กรกฎต้นปีระวังเรื่องการขับรถขับราสุขภาพผู้ใหญ่แล้วก็มาระวังกลางปีอีกครั้งหนึ่งในช่วงมิถุนายนแต่พอครึ่งปีหลังไปแล้วฉลุยแล้วใครที่คิดจะเดินทางใครที่มีแพลนจะไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากจะสมมุติอยากจะไปทำอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆมีโอกาสสำเร็จสูง
อืม
ใครที่จะทำธุรกิจที่จะต้องเดินทางต่างประเทศ
ค่ะ
สำเร็จแน่ๆแล้วไปในทิศทางที่ดีมากนี่แหละคือชาวลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ
แต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
นี่คือครึ่งปีหลังถูกไหมเป็นครึ่งปีหลังที่ชาวกรกฎมีรายละเอียดเยอะมากรายละเอียดเยอะมากที่ผมบอกนี่คือว่า อย่าพลาดอย่าเผลอเรอมันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญทั้งสิ้น
อืม ก็คือต้องตัดสินใจดี ๆ ว่าจะไปในทิศทางไหน เอาให้แบบแน่ใจ แน่วแน่
ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวง มีโอกาสจะได้เจอความรักแต่เป็นความรักในลักษณะที่ อาจจะไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายแต่วงเล็บว่าทรงเครื่อง
หมายถึงว่า
ไม่ใช่ขี้ทูดกุดถังอ่ะคือดีอ่ะ
อืม
คือแบบว่าไปเจอเอาคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีแต่ที่ผ่านมาความรักเขาไม่ success ก็มันก็ไม่แปลกดีคนเรามันก็ เทมาเขาอาจจะมีผิดพลาดมาได้แล้วก็แต่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคเล็งไปยังลัคนา กรกฎ แต่ว่า ดาวเสาร์มันก็เป็นดาวโทษทุกข์อยู่ในตัวมันเอง
อืม
ไม่ต้องไปเปิดเผยเยอะ
อืม
วุ่นวายนะเข้าใจไหม
ห่วงก้างนั่นเอง
กรกฎถ้าเปิดเผยมากๆจะเจอแบบนี้
ค่ะ
จะเจอแบบนี้ให้ระวังแล้วมันวุ่นวายนะแทนที่จะดีกลับกลายเป็นว่าเฮ้ย แทนที่หลายสิ่งหลายอย่างมันจะเดินหน้าไปได้กลับจะต้องมาระวังเรื่องอีบ้าบอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้
ก็ให้เลี่ยง
ก็ไม่ต้องไปเปิดเผยเยอะ
ค่ะ
นี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎยังไม่หมดเท่านี้
ค่ะ
ชาวลัคนาราศีกรกฎ ใครก็ตามนะครับที่ที่ มีที่อยู่อาศัย ซื้อไว้กี่ที่ไม่รู้ปีหน้าอาจจะต้องเสียสตุ้งสตังซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่อาศัยไม่น้อย
อืม
ราหูเล็งไปยังเรือนพันธุ
ค่ะ
พันธุหมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะอยู่มาพักหนึ่งปวกกินวะฝ้าเพดานหล่นมาทั้งยวงอย่างเงี้ยต้องซ่อมต้องเสียเงินเกี่ยวเรื่องการซ่อมบ้านถึงที่อยู่อาศัย
อืม
เป็นไปได้สูง แต่แต่ ในความ ที่ต้องเสียเงินตรงนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดี